วายสามแถวโคตรแตกไปเลยนะคะ อุ้ยสาวถ้ำจัดเต็มเหนียวไปเลยซื้อ200แตกมา1,100แล้วนะคะคำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีคนดู ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เจอกันกับแคทลี่อีกเหมือนเช่นเคยกับเกมลูกรักสาวถ้ำสาวใจของเรานะคะแคทลี่เล่นเว็บเมซี่บูนะเติมไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำเทิร์นนะคะใครอยากลองเล่นตามแคทลี่หรือว่าเข้ากลุ่มมาพูดคุยตามเกมแตกสำหรับแคทนะคะแคทจะทิ้งลิงก์สมัครกับลิงก์ทางเข้ากลุ่มไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะคะสามารถจิ้มมาได้เลยนะ วันนี้แคทมาลองเล่นดูนะคะมาในหัวข้อ คือทุกคนแอดมินน่ะชอบส่งเกมแตกมาให้แบบ เที่ยงถึงบ่ายโมงเกมนั้นแตกเกมนี้แตกแคทก็เลยจะลองมาดูสิว่าตอนนี้นะคะแอดมินส่งเกมแตกมาบอกว่าบ่าย 3ถึง5 โมงครึ่งแมวกับสาวถ้ำแตกตอนแรกจะไปแมวแต่ก็โอ๊ยมาสาวถ้ำลูกรักลูกใจดีกว่า3 โมงครึ่งถึง5 โมงแอดมินบอกว่าสาวถ้ำแตกเดี๋ยวแคทลี่จะมาลองเล่นนะคะว่า มันแตกจริงไหมเวลาที่แอดมินแนะนำมา มันมั่วหรือเปล่านะคะ มันมั่วหรือเปล่าแอดมินยังไง <laughs> ตอนนี้ที่แคทเล่นอยู่ประมาณ4 โมงเย็นนะคะตอนนี้แคทอัดคลิปนี้อยู่นะ บ่าย 3อ่ะบ่าย 3 ครึ่งถึง5 โมงอ่ะ4 โมงเย็นที่แคทเล่นอยู่นี่ก็น่าจะอยู่ในเวลาเกมแตกของมันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูซิแอดมินที่ส่งมาแอดมินที่ชอบส่งเกมแตกมาให้เราอ่ะมั่วนิ่มหรือเปล่านะคะ bet 3สาวถ้ำ30หมุนปิดโบนะคะเรามาลองดูกันเลย อายา อายาเปิดมาก็เอาตัวแพงเลยเหรอ เปิดมาก็ตัวแพงประเดิมมาเลยอ่ะพี่ถ้ำปิดโบดูทรงเกมไปก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเปิดโบเนี่ยเราตาลายแน่ เวลาหมุนเกมมารอบแรกนะคะแนะนำให้ปิดโบก่อนนะเพื่อที่เราจะได้ดูลายเกมมันก่อนว่าสวยไหมลายเกมดีไหมเนี่ยเมื่อกี้ลายเกมถือว่าสวยนะคะ หน้าม่วงมาแถว2แถว3แถว4แค่ไม่มีตัวไหลช่อง1ต่อให้ไม่มีตัวไหลแต่คือสำหรับแคทว่าลายเกมมันสวยแล้วนะเนี่ยลายเกมโคตรสวยเลย ไหล10ต่อนะคะไปกันต่อเลยเรื่อยๆสำหรับสาวถ้ำนะ ทุน 2,500 วันนี้ดูซิจะแตกได้เท่าไหร่นะ ไป ไหลเขียว A ช่อง1มา โอเคไม่มานะคะโหหน้าเขียว อู้หน้าแดงกับหน้าน้ำเงินมาดีมาก อู้น้ำเงิน สุดยอด A อุ้ยพูดปุ๊บมาปั๊บเลยนะคะพี่ A เรา เดี๋ยวหมด12หมุนนี้ค่ะจะลอง ซื้อดูดีกว่าอะ อุ้ยเพราะว่าดูทรงแล้วไหลนอกอะเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ไหลนอกลายเกมสวยนะคะใครว่าซื้อน่าจะได้นะซื้อน่าจะได้เดี๋ยวลองซื้อดูนะคะรอให้มันหมด10หมุนนี้ก่อน หมุนดูทรงเกมมันไปก่อนนะคะทุกคน ไม่ใช่เห็นคนอื่นเขาแตกมาแล้วเราแบบว่าอัด bet สูงๆแล้วแบบกด auto เปิดโบรอแตกอย่างเดียวอันนั้นไม่ถูกต้องนะคะ เราจะต้องดูคนอื่นไว้เป็นแนวทางอะอย่างบางคนที่ดูคลิปนี้อะเห็นทรงเกมแคทไลน์สวยในเวลาเกมที่แอดมินบอกว่าเกมนี้มันแตกถ้าเห็นแคทไลน์เกมสวยแล้วทุกคนจะตามก็ตามได้นะคะแต่ว่าทุกคนต้องลองเอาเทคนิคแคทไปสังเกตดูกันก่อนนะ สังเกตดูลายเกมมันก่อนอย่าเพิ่งอัด bet ไปเลยถ้าสมมติมีงบประมาณ100 200อย่างเงี้ยแล้วจะเล่น bet 3ตามแคทลี่อ่ะแคทแนะนำให้ไปกด bet 1เพื่อดูลายเกมก่อนนะคะแล้วค่อยซื้อ bet 3 bet 4 bet 5นะ สังเกตนะคะทุกคนแคทบอกแบบนี้แทบจะทุกคลิปเลยนะ ว่าเล่นให้เราหัดเป็นคนช่างสังเกตนะคะทุกคน ไม่งั้นเราเล่นแบบไม่ลืมหูไม่ลืมตาจะหวังแต่ดวงอย่างเดียวอันนั้นไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแคทลี่จะลองซื้อเป็น bet 4 bet 5ดีกว่าอะ ซื้อ bet 5ดีกว่า bet 4ก็ได้โอ้โหไอเรานี่มันหลายใจเหลือเกินนะคะแคทลี่ ซื้อเหมือนเดิมเทคนิคเดิมเลยนะคะซื้อสาวถ้ำอ่ะใครที่ดูแคททุกคลิปจะสังเกตนะว่าแคทจะบอกเกือบทั้งหมดเลยว่า 8,000 วิธีถึง 10,000 วิธีสาวถ้ำปิดโบเหมาะแก่การซื้อมาก อ่ะ 14,400 วิธีนะคะข้างบนนี้นะปิดโบแล้วนะคะซื้อ bet 4 200 บาทลุยเลยค่ะสาวถ้ำ ลุยเลยลุยเลยสาวถ้ำ ดูซิเวลาที่แอดมินชอบส่งมาว่าตอนนี้สาวถ้ำกับแมวกำลังแตกอ่ะแล้วแคทลี่เล่นสาวถ้ำอยู่อ่ะซื้อ200จะแตกให้แคทลี่เท่าไหร่นะคะ ใช้สูตรแคทลี่ปนๆไปกับเวลาเกมแตกของแอดมินด้วยนะ อู้สวย อู้หูเสียดายเขียวแถว2มากไม่มีตัวไหลนะคะถ้าเป็นหน้าแดงเป็นหน้าเขียวแทนนี่คงจะสวยน่าดูเลย รอดไหมเนี่ย <laughs> ทุกคนว่าแคทรอดป่ะอีก4หมุนน่ะ ขอวายคู่ได้ไหม อู้วาย3แถวโคตรแตกไปเลยนะคะอุ้ยสาวถ้ำจัดเต็มเหนียวไปเลยซื้อ200แตกมา1,100แล้วนะคะ อู้เจ็บคอไปเลยดอกเมื่อกี้โคตรสวยทุกคน หมายเดียวแจ้งเกิดไปเลยอ่ะ หมายเดียวแจ้งเกิดไปเลยเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเอาเรื่องไหมล่ะ สวยเลยนะคะดอกเมื่อกี้เต็มคาราเบลเลยอ่ะ เฮ้ย เหนือความคาดหมายแอดมินเราไม่ได้ซีซัวนะเนี่ย <laughs> แอดมินเมสซี่บูไม่ได้แนะนำเกมแตกมั่วนะคะทุกคน เฮ้ยแอดมินเชื่อถือได้นะ ซื้อ200แตกมา 1,000 น่ะกำไรบวกมาแล้วนะคะอู้สวย 1,200 ไหลเคต่อโบ๊ะไปเลยฟรีในซื้อมา ไหม โอ้โหนึกว่าจะ free spin ให้อีกสัก10หมุน8หมุนนะสาวดำเอ้ย ไม่เป็นไรนะคะซื้อ200บวกมา 1,300 แล้วอะกำไรเราบวกมา 1,100 แล้วไม่คุ้มตรงไหนอะทุกคนเอ้ย โคตรสุดไปเลยนะคะสาวถ้ำ โอ้โห bet 4มาอย่างเฟี้ยวเลยแหละเดี๋ยวต่อไปขยับไปเล่น bet 10ต่อเนื่องเลยดีกว่าซื้อ200ได้มา 1,338 บาทนะ ว้าว ว้าว สูตรซื้อแคทลี่นี่มันใช้ได้เกือบทุกคลิปเลยนะนั่น เดี๋ยวลองปิดโบอีก10หมุนนะคะ แล้วเดี๋ยวแคทจะเป็น auto 50หมุนยาวๆไปเลยนะ แล้วเดี๋ยวจะซื้อจบอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวซื้อ bet 10ต่อนะ แต่ว่าขอทิ้งระยะห่างในการซื้อหน่อยนะคะ เมื่อกี้ซื้อแล้วอ่ะมันแตกแล้วอ่ะ ถ้าเราจะซื้อไม้สองเนี่ยแนะนำให้ทิ้งช่วงจังหวะนิดนึงนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันสูบเราคืนนะ bet 10ไหลนอกได้มาอีก239บาท เดี๋ยวหมด8หมุนนี้เดี๋ยวแคทลี่จะพอแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเสียงแจ้งเตือนในไลน์ทุกคนได้ยินหรือเปล่านะ พอดี login ไลน์ไว้ในโน้ตบุ๊กนะคะ ในกลุ่มคือแบบส่งเกมแตกกันเรื่อยๆเลยอะยูทเก่าแคทลี่ <laughs> ใครอยากเข้ากลุ่มมาเข้ามาได้เลยนะคะ ยูทเก่าแคทลี่เกือบ300คนในกลุ่มแต่ละวันเขาจะส่งเกมแตกในกลุ่มกันมาเรื่อยๆนะ เนี่ยแจ้งเตือนไลน์ไม่หยุดเลยอะ <laughs> ใครรำคาญต้องขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่ะจะปิดเสียงแจ้งเตือนไลน์ไว้นะคะ ขอโทษด้วยนะ แต่เดี๋ยวแคทลี่ขอเปิดโบ auto 50หมุน bet 10นะคะ หมด50หมุนนี้แล้วเดี๋ยวแคทลี่จะซื้อ bet 10ปิดท้ายนะสำหรับคลิปนี้นะคะ บวกแล้วนะแอดมินไม่ได้มั่วนะคะ ดังนั้นแอดมินเวลาส่งเกมแตกเวลาไหนอ่ะเชื่อถือได้นะคะ เชื่อถือได้ แต่ว่าต้องไล่ bet แล้วก็ต้องเป็นคนหัดช่างสังเกตด้วยนะคะทุกคนไหล10ต่อ3แถวไปค่ะ สวยเลย โอเค ไหลอีกไหมล่ะ40หมุน ขอแบบว่า super mega win ได้ไหมล่ะ ถ้าไหลนอกไม่ได้เดี๋ยวแคทจะไปซื้อนะคะสำหรับสาวถ้ำดูทรงแล้วถ้าไหลนอกไม่ดีอะซื้อน่าจะแตกดี เหมือน bet 2เมื่อกี้อะ เหมือน bet 4เมื่อกี้นะคะทุกคน โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะอุ้ย อย่าหมุนทิ้งได้ไหมล่ะ ใจไม่ดีเลยเนี่ย ใจไม่ดีเลย สงสัยซื้อน่าจะแตกดีกว่านะคะทุกคน ดูทรงแล้วเนี่ย ตัวแพงไม่ค่อยจะไหลนอกมาให้เราเลยอะเห็นปะ มาแบบตัวสองตัวเองอะน้อยมาก หน้าเขียวเราเฉียดไปหลายรอบแล้วนะ ลุ้นเข้าฟรีอยู่อู้ลุ้นเข้าฟรีนะคะ มาไหมมาไหมมาเปล่า ไม่มานะคะล่อซื้อชัดๆเลย มันล่อซื้อแคทลี่อะไม่ต้องล่อซื้อหรอแคทลี่ซื้ออยู่แล้วรอให้มันหมดหมุนก่อนได้ไหมล่ะ อุ้ยไหล10ต่อ อย่างสวยเลยนะคะ ไปต่อไปต่อไปต่อ อึ๊บอุ๊ยอุ๊ยอู้ไม่เข้าฟรีจริงๆนะเนี่ย bet 10สงสัยต้องซื้อนะคะแคทลี่บอกแล้ว แต่ว่าตอนซื้อต้องใช้สูตรแคทลี่ด้วยนะ 8,000 ถึง 10,000 วิธีบวกบวกแล้วปิดโบซื้อนะคะ ลองใช้ดูนะ เท่าที่แคทเคยใช้มาหลายๆคลิปคือมันใช้ได้นะคะ ว้าว โอ้เห็นไหมเนี่ยไม่ได้ big win เลยอ่ะ มันยังไงนี้ สองหมุนท้าย อุ้ยไหลหน้าแดง เนี่ยดูดิ โอ้ มีวายแถวสองแต่ไม่ได้ใช้เลยอ่ะ ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง สงสัยต้องซื้อแล้วนะทุกคน สงสัยต้องซื้อนะ สาวถ้ำวันนี้ซื้อน่าจะจ่ายดีกว่าไหลนอกนะคะ ใช้สูตรแคทลี่ซื้อเหมือนเดิมนะทุกคน 8,000 วิธีถึง 10,000 วิธีบวกบวกปิดโบซื้อนะคะ กดมือหาไปก่อนนะ กดมือหาวิธีเราไปก่อนนะคะ โอเค 9,300 วิธีอันนี้ใช้ได้เลย เดี๋ยวรอให้มันหยุดไหลก่อนนะคะ 9,375 วิธี กดปิดโบซื้อ bet 10 500 ลุยไปเลยค่ะพี่ทามถ้าแตกไม้นี้นี่ จบคลิปนี้จะไปหอมแก้มแอดมินสักหนึ่งฟอดใหญ่ๆนะ <laughs> ไปค่ะ500จะได้แจ้งเกิดหรือเปล่า ไหล เอ๊ะ ไหลเก็บคูณให้หน่อยก็ไม่ได้เหรอ อาจจะมาท้ายพายุให้เหมือนไม้ที่แล้วนะคะ ไม้ที่แล้วตอนแรกก็เหมือนจะไม่รอดนะ แต่ว่าท้ายพายุมาไม้เดียวคือแบบเต็มคาราเบลอ่ะวายสามแถวไปอ่ะทุกคน วายสามแถวว่าโคตรแตกเลยอ่ะ น้ำเงินช่องหนึ่งมาไหม โอ้โหเสียดายน้ำเงินมากเลยอ่ะ โอ้โห สวยมาก เขียวแถวสองไม่มาโคตรเสียดายเลยนะคะ สาวถ้ำซื้อ580ตอนนี้ได้มา2,000แล้วนะ อีก7หมุนคุณภาพมา มาแน่มาแน่ทุกคน ขอ5,000ได้ไหมล่ะ ขอ5,000ได้ไหม <laughs> ซื้อ500ได้2,000นะ ไอเรามันโลภมากจะเอา5,000อีกแล้วอะ <laughs> บวกแล้วนะคะ ซื้อ500แล้วบวกมา2,000กำไรละ1,500แล้วนะ เขียวแถวสองเขียวแถวสองสวยงามเลยนะคะ โอเค ซื้อ500บวกมา2,800กำไร2,300สาวถ้ำนะคะ ตามได้เลยนะ เวลาเกมแตกแต่ละเกมที่แอดมินบอกเวลามาสามารถเชื่อแอดมินได้เลยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เชื่อแอดมินแล้วเราจะเล่น bet ไหนแบบว่ามั่วๆก็ไม่ได้นะทุกคน ไล่ bet ดูด้วย ปิดโบเปิดโบสลับกันไป แล้วจะซื้อสาวถ้ำลองใช้เทคนิค 8,000 ถึง 10,000 วิธีปิดโบซื้อตามแคทลี่ดูนะคะ ใครอยากเล่นเว็บเดียวกับแคทลี่จิ้มได้เลยนะคะ ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดูคลิปแคทลี่จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ